สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามารู้จักกับแอป Shanren นะครับ Shanren Sport นะครับในการใช้งานร่วมกับ BEAT20 นะครับสาย Heart Rate ที่ คาดอกที่เรียกว่าเจ๋งที่สุดในตลาดในเวลานี้นะครับโอเคเข้ามานะครับในตัวแอปก็ การใช้งานไม่ยากนะครับก็ตอนนี้ผม pair อุปกรณ์ไว้หมดแล้วตอนนี้ pair heart rate แล้วนะครับ เข้ามาเห็นอย่างด้านบนนะครับที่เป็นกราฟเต้นเนี่ยหลายๆคนอาจจะคุ้นตาเหมือนในหนังนะครับก็คือตัวนี้ก็คือ ECG Technology นะครับก็เป็นลักษณะกราฟคลื่นหัวใจนะครับตอนนี้ผมใส่ตัว heart rate อยู่นะครับตอนนี้เป็นลักษณะการโชว์แบบเรียลไทม์นะครับซึ่งมันจะเป็นลักษณะเดียวกับในเครื่องมือวัดในโรงพยาบาลนะแต่ในโรงพยาบาลจะมีความละเอียดและแม่นยำสูงมากนะครับพวกนั้นจะเป็นลักษณะ 12 lead แต่หลักที่เราใช้กันอยู่ตอนนี้เป็นลักษณะ Single Lead นะครับซึ่งตัวนี้สามารถจะ record ได้ด้วย record แบบ 24 ชั่วโมงนะครับเราสามารถกด record นะครับมันก็จะบันทึกเก็บไว้นะครับ ส่วนต่อมานะครับก็คือ name ก็คือตั้งชื่อตามที่เราชอบนะครับแล้วก็ heart rate ตอนนี้ผมใส่อยู่ตอนนี้เต้นอยู่ 86 BPM นะครับแบตเตอรี่ก็อยู่ 100% แล้วก็ step distance setting ตรงนี้สำหรับใคร ข้อดีอีกอันหนึ่งก็คือของตัว heart rate ตัวนี้มันเป็นลักษณะ all in one นะครับมันมีทั้ง cadence sensor แล้วก็ตัว speed sensor อยู่ในตัวถ้าหากใครใช้ในการวิ่งนะครับไม่ต้องใช้ foot pod นะครับใช้ตัว heart rate ตัวนี้ตัวเดียวสามารถวัดความเร็วนะครับแล้วก็วัดรอบขาได้นะครับเพราะฉะนั้นแต่เราจะต้องมาเซตตรง step distance setting เพราะเนื่องจากคนเราขายาวไม่เท่ากันลักษณะการก้าวของแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับตรงนี้เราก็สามารถใส่ไปได้นะครับอย่าง 60 เซนต่อก้าวก็ใส่ไปนะครับ ส่วนต่อมาคือ heart rate alert ตรงนี้เราสามารถตั้งได้ก็คือตัวนี้เป็นยี่ห้อเดียวนะครับที่มันจะสามารถสั่นได้แล้วก็ alert ได้อย่างผมตั้งไว้ที่150พอ heart rate เราเต้นถึง150ปุ๊บมันจะมีเสียงติ๊ดติ๊ดติ๊ดเตือนเราแล้วก็ตรงเซ็นเซอร์ที่คาดอกเรามันก็จะสั่นนะครับแล้วก็เฟิร์มแวร์ก็อัปเกรดได้นะครับตรงนี้ก็คือ record กราฟที่เราลองบันทึกเก็บไว้นะครับเมื่อกี้ที่ผมลองบันทึก มันก็จะโชว์เก็บไว้นะครับ โอเคตรงนี้ก็เป็นส่วนของการใช้งานโดยทั่วๆไปนะครับแล้วก็ข้อดีของตัว BEAT20 ก็คือมันจะกันน้ำนะครับแล้วก็ชาร์จแบบ แม่เหล็กนะครับเพราะฉะนั้นสามารถใส่ว่ายน้ำได้แล้วที่สำคัญเขามี Automatic Recording ก็คือมันสามารถบันทึกได้ถึง260 ชั่วโมงโดยอัตโนมัตินะครับมันจะเก็บ record การออกกำลังกายของเราโดยอัตโนมัติเวลาสวมใส่ปุ๊บมันจะทำการบันทึก โดยอัตโนมัติเลยนะครับแล้วก็ตัวเนี้ยมีความแม่นยำสูงเพราะว่าเขาเป็นบลูทูธแบบ 5.0 นะครับซึ่งเป็นตัวเดียวในตลาดเวลานี้ที่ใช้บลูทูธ 5.0 ซึ่งพอเป็นบลูทูธ 5.0 สิ่งที่ได้มาก็คือความแม่นยำสูงขึ้นเสถียรมากขึ้นนะครับแล้วก็การส่งปริมาณข้อมูลต่างๆมันก็จะไม่มีการ lag time หรือไม่มีการหน่วงใดๆทั้งสิ้นนะครับก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดนะครับบลูทูธ 5.0 นะครับซึ่งตัวใน BEAT20 แล้วก็ BEAT10 เนี่ยมันนำมาใช้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนต่อมาก็น่าสนใจในแอปของ Shanren นะครับก็คือเราสามารถดาวน์โหลดพวก record ต่างๆนะครับเนี่ยอย่างเมื่อกี้ที่มันบันทึกไว้นะครับมันก็จะมา analyze ได้นะครับว่าตอนที่ผมใส่อยู่ออกกำลังกายเนี่ยมันทุกนี้อัตโนมัตินะครับมันก็จะเก็บ record ไว้ให้นะครับเราสามารถเอามา analyze ดูได้ว่า วิเคราะห์กันดูนะครับว่าเราออกกำลังกายเป็นยังไงนะครับ ใช้ วิ่งอยู่โซนไหนนะครับ ตรงนี้ และนอกจากนั้นมันก็สามารถจะดาวน์โหลดเป็นลักษณะเป็น ไฟล์ .fit แต่ตอนนี้ผมดาวน์โหลดไปหมดแล้วนะตัวนี้มีดาวน์โหลดอยู่นะครับ มันก็จะสามารถคลิกดาวน์โหลดเป็นไฟล์ .fit นะครับผม ก็เป็น heart rate ที่ลูกเล่นเรียกว่าเยอะมากนะครับ เพราะว่ามันมีหลาย ๆ ส่วนที่แบบ heart rate ตัวอื่นยังทำไม่ได้นะครับ ก็ตัวนี้ก็สนใจก็ลองติดต่อมาทาง Cycling Model ได้นะครับ ราคาก็อยู่ที่ 2,800 บาท รับประกัน 1 ปีนะครับผม ขอบคุณมากครับ